ไปสายต่อไปค่ะ คุณพิมลค่ะ จากสระแก้ว สวัสดีค่ะ คุณพิมลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพิมลถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ถามเรื่องที่ข้างเคียงเขาทำถนนสูงกว่าที่ดินเราอะครับ ที่นาครับ
แล้วปัญหาแล้วปัญหามันคืออะไรครับ
ปัญหาคือว่าเขาไม่ใส่ท่อให้น้ำไหลลงไปได้ครับ ผมทำทำทำการเกษตรไม่ได้ครับ
เขาถมเขาถมที่หรือเปล่าล่ะ
เขาไม่ใส่ท่อเขาทำถนนสูงครับ
ทำอยู่ที่เขา
เขาทำอยู่ในที่เขาครับ
ทำอยู่ในที่เขาแล้วมันติดกับที่ดินเราใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับผม
แล้วมันทำให้เดี๋ยวนะ
น้ำท่วม น้ำท่วมไม่สามารถทำการเกษตรได้ครับ
น้ำน้ำจึงมาท่วมเราใช่ไหมครับ
ครับผม
มันเป็นเขาทำอะไรครับตรงนั้นนะที่ตรงนั้นเขาทำอะไรครับ
เขาปลูกยูคาครับปลูกไม้ยูคาครับ
ปลูกไม้ยูคาและพื้นที่ระดับมันไม่เท่ากันเหรอทั้งสองแปลง
เท่ากันครับ
เท่ากันแปลงแต่ว่าของแปลงเราทำนาแปลงโน้นปลูกยาคาแล้วปัญหามันคืออะไรอะครับผม
ปัญหาคือว่าเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย น้ำมันท่วมไม่สามารถที่จะเกี่ยวได้ครับ
มันท่วมเพราะว่ามันท่วมเพราะว่าอะไร
น้ำท่วมเก็บผลผลิตไม่ได้ครับ
มันเพราะอะไรอะครับ
เขาไม่ใส่ท่อให้เราครับ
มัน ไม่ใส่ท่อให้เราแล้วมันแล้วเขาเอาน้ำมาจากไหนอะ
อืม
น้ำไหลจากที่เราไปครับ เพราะว่าที่เราอยู่ที่สูงกว่าครับ น้ำจากที่เรามันไหลลงไปเราที่เรามันอยู่ที่สูง
คุณพี่ฟัง
ครับครับ
อืมมองไม่เห็นสภาพเนาะ
อืมมัน
ว่ามันเป็นยังไงมัน
มัน มันกระทบยังไงคะของคุณพี่พิมลเออ
เออมันกระทบเขาทำให้เราเดือดร้อนอะไรเออ
อืม
เขาทำให้เราเดือดร้อนเราเขาเราเขาไม่สามารถที่เขาเขาไม่ทำท่อให้เรานะครับ
เขาทำให้เดือดร้อนอะไร
ไม่ท่อระบายฮะ
คือทำให้น้ำขังอยู่ในนาเราใช่ไหม
ครับครับโอเคครับโอเคครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ทำเองอะครับ
เพราะว่าถนนมันอยู่ในที่ของเขาครับ
ถนนอยู่ในที่ของเขาถนนของใครอ่ะถนนใครอ่ะครับถนนนั้นอ่ะสาธารณะเปล่าครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ ถนนที่ของเอ่อเอ่อ
ถนนของเขาไหมอ่ะ
ของเขาครับ
ถ้าถนนเขาแล้วเราจะไปใช้ของเขาได้ยังไงอะครับถ้ามันเป็นส่วนตัวของเขาอะครับ
คือว่าอยากจะขอร้องให้เขาเนี่ยทำท่อให้ระบายน้ำได้ครับ
ถ้าเขาทำท่อเนี่ยถ้าเขาทำท่อแล้วมันจะมีทางน้ำออกไปไหมครับ
ไม่ให้น้ำ มีครับไหลได้เลยครับ
แสดงแล้ว ถ้าทำท่อเนี่ยต้องทำใช้ท่อกี่กี่กี่วงกี่ท่อ
อืม
โอ้รถสิบล้อวิ่งได้เลยแหละครับ
ผมว่าพี่น่ะต้องทำเองไม่ใช่ให้เขาทำให้ถ้าฟังดูนะปัญหาของพี่เนี่ยน้ำมันระบายไปทางเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
ครับ
ถ้าพี่ไปขออนุญาตเขาในที่เขาและขอวางท่อเนี่ยเคยไปคุยเขาไหมว่าทำแบบนี้เขาอนุญาตไหม
เขาเฉยเมยอยู่ครับ
มันมันปัญหาเฉยเมยก็คือว่าเพราะพี่ไปให้เขาทำให้ไงครับเขาไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยแล้วมันเป็นที่ดินเขาอะ
อืมเขาทำในที่ของเขาอะ
อ้าวมีที่อยู่สองแปลงติดกันถูกไหมฝั่งหนึ่งปลูกยูคาฝั่งหนึ่งปลูกข้าวที่เราสูงกว่า
อืม
ครับแต่เราเดือดร้อนนะครับทำไงครับท่าน
เออ
ถ้าเราซี่โลสูงกว่ามันน้ำก็น่าจะไหลลงไปสู่ที่ต่ำในที่ของเขา
นั่นน่ะสิคะ
เออแล้วมันยังไงอ่ะพี่ผมยังฟังได้งง
ก็ ก็เลยถามคุณพี่ว่าคุณพี่กระทบยังไงอะคะ
หนึ่งเขาก็ไม่ได้ถมที่
เออ
คือที่สองที่แปลงกันติดเดียวกันนะติดกันเอาอย่างนี้พี่พิมล
อืม
ครับผม
ผมไม่รู้กายภาพมันเป็นยังไงนะที่พี่พูดเนี่ยนะฟังดูแล้วก็ผมอาจจะยังตามพี่ไม่ทันนะถ้าว่ามันถ้ามันพี่จะไปทำอะไรในที่ดินของเขาหรือจะให้เขาทำอะไรให้พี่เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ทำเขาไม่ทำให้เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้
อืม ก็เลยงงๆ
ครับ
มีทางเดียวอ่ะถ้าเราจะแก้ปัญหาเราว่าน้ำท่วมนาข้าวเราเนี่ยนะครับจะเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้เพราะน้ำท่วมเพราะว่ามันไม่มีทางน้ำระบายซึ่งทางน้ำระบายมันต้องผ่านผ่านที่เขาถูกไหมครับ
ครับโอเคครับถูกต้องครับ
เราต้องขออนุญาตเขาทำทางระบายน้ำครับแล้วก็ทำเองครับพี่ครับ
อ๋อทำในที่เราใช่ไหมครับ
เว้น ใช่ครับ เว้นแต่ว่ามันเป็นที่สาธารณะถ้าเป็นที่ทางสาธารณะโอเค
อืม
เราก็ยังต้องทำเองอีกนั่นแหละถ้าที่สาธารณะน่ะ พี่พิมลลองไปพบทางอบตให้หรือผู้ใหญ่บ้านดูสิครับให้ผู้ใหญ่บ้านเขาลองคุยดูสิครับผมไม่เข้าใจจริงๆครับผมอาจจะผิดก็ได้นะพี่นะ
อืม ใช่ เราอาจจะคือเราไม่เห็นภาพนะคะเออเราก็เลยไม่ทราบว่า
ใช่ไม่เห็นสภาพนะครับแต่ว่าถ้าพี่จะให้เขาทำอะไรให้พี่ในที่ดินของเขาเขาไม่ทำเขาเฉยถูกแล้วครับ
อืม
เพราะเรากำลังยกภาระไปให้เขามันเป็นเรื่องของเรา เราก็ต้องหาทางเองของพี่เนี่ยเป็นที่นากี่ไร่
ที่ติดที่ที่ติดที่น้ำไม่ไหลนะประมาณสองไร่ครับมันเป็นที่ติด
สองไร่เป็นที่ลุ่มต่ำอยู่ใช่ไหมลุ่มต่ำหรือสูงอ่ะ
กัน ครับครับ ร่มต่ำ
ผมผมฟังดูนะ
ครับ
<laughs> ที่มันแค่ลุ่มต่ำไม่ใช่ที่สูง
สรุปว่าที่ของพี่ต่ำกว่าของเขาใช่ไหมคะ
พี่ที่ต่ำใช่ไหมน้ำขังใช่ไหม
ระดับระดับเดียวกันครับ
อ่ะ
เออ
สรุปว่า
เอาพี่พี่
ออกตกระดับเดียวกันครับ
พี่ไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับถ้าพี่ไปให้เขาทำให้พี่เนี่ยแล้วเป็นที่ดินของเขาทำไม่ได้มีทางเดียวพี่ไปขอเขาว่าขอวางท่อได้ไหมเพื่อระบายน้ำทำท่อทำท่อหรือทำทางระบายน้ำได้ไหมถ้าเขาอนุญาตก็ทำเอง
อืมอืม อืม อืมไปคุยกับเขาก่อน
ครับ
ถ้าถ้าเขาไม่อนุญาตก็ไปบังคับเขาไม่ได้ครับพี่ครับ
นะคะ
อ๋อ
เพราะเป็นแดนกรรมสิทธิ์ของเขา
เราฟ้องเขาได้ไหมครับ
ฟ้องไม่ได้ฟ้อง
สมมุติว่าเราจะจ้าง
ฟ้องเรื่องอะไรอ่ะ
เขาไม่เปิดทางน้ำให้เราเขาไม่ให้เราไอ้เนี่ยครับ ไม่ให้เราปล่อยน้ำลงเนี่ยครับ
ก็ที่ดินเขาไหมอ่ะพี่
อืม จะปล่อยน้ำลงที่เขาเหรอคะ หรือว่าไง
พี่จะไปปล่อยน้ำเข้าที่ดินเขาอ่ะเขาเขาถ้าเขาปล่อยใส่พี่พี่ยอมไหม
อืม
แต่ทีนี้เขาทำในที่เขาแต่เราเดือดร้อนนะครับทำทำไง
ก็
เขาทำอะไรในที่ดินเขาพี่เขาปลูกยูคา
เขา ครับผม
เออถ้าถ้าเขาถ้าเขาถมที่สิครับแล้วทำให้น้ำมันไหลเข้ามาอยู่ในที่ดินพี่เออยังพอมีเรื่องว่าด้วยการขุดถมที่
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นที่สองแปลงแปลงหนึ่งปลูกข้าวแปลงหนึ่งทำทำทำยูคา
อืม น้ำขังเหรอคะ ในที่ของพี่เหรอคะ
และน้ำขังในที่เราไม่ไปสามารถจะไปเข้าแปลงยูคาได้แล้วพี่จะบอกว่าให้เขาทำท่อให้น้ำเราไปเฮ้ยผมว่าอย่างนี้มันมันผิดปกติอะพี่ผมฟัง
ใช่ไหม
ครับ
ไม่เข้าใจเองหรือเปล่าครับพี่พี่ไปคุยผู้ใหญ่บ้านนะแต่ฟังดูพี่จะไปฟ้องเขาเรื่องอะไรล่ะ
อืม อืม
ฟ้องขอร้องก็ให้ทำท่อระบายน้ำออกจาก
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถ้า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 ไปถ้าถ้าพี่จะใช้ประโยชน์จากเขาแล้วไปฟ้องเขาไม่น่าจะได้นะพี่นะไปคุย
ที่เวลาเราจะปลด
อืม
ผู้ใหญ่บ้านแล้วกันครับพี่ครับเรื่องนี้นะพี่พิมลนะ
ลองคุยดูนะคะ
ครับครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ